ไอ้แก
เอ้า พวกเธอสองคนจะไปไหนกันเนี่ย
สวัสดีค่ะ พอดีมีนัดกับลูกค้าไว้ค่ะ
อ๋อ รถบริษัทจอดอยู่ด้านล่างนะ
ค่ะ
รถคันไหนวะเนี่ย
นั่นสิ คันนั้นไม่น่าใช่อ่ะ น่าจะเป็นคันนี้แน่ๆเลย
ไปกันเถอะ เฮ้ย ร้อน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 
เออ
เอ้า นั่งมืนอะไรอยู่ รีบไปสิ คนกำลังรีบๆ
จะไปไหนเหรอครับ
ก็ไปบริษัทวันใหม่ไง
ครับครับ
มีน้ำไหมคะ มีทิชชู่หรือเปล่า หน้าฉันมันหมดแล้วเนี่ย
เออ นี่คนขับ ฉันอยากกินกาแฟอ่ะ เดี๋ยวแวะร้านกาแฟให้ฉันด้วยนะ
ร้านไหนเหรอครับ
ร้านไหนก็ได้แถวนี้แหละขับผ่านไปเถอะ
ได้ครับได้ครับ
ร้อนเนาะ
ร้อนจริง
คุณผู้หญิงครับถึงแล้วครับร้านกาแฟ
อี เนี่ยเหรอร้านกาแฟที่แกพาฉันมา นี่แกดูถูกฉันหรือไง หน้าตาแกก็ชนบทอยู่แล้วนะ ยังพาฉันมากินร้านกาแฟแบบเกรดต่ำๆแบบนี้อีกอะฉันไม่กินร้านแบบนี้หรอกนะ มันระคายคออะ
ใช่
แก่แล้วยังโง่อีก
เฮ้ย ราคาก็ถูกมากเลยอ่ะ ใครเขาจะไปกินลงวะ เฮ้ยลุง หาที่มันดีๆหน่อยดิ ไปหาร้านอื่นเลยไป เฮ้ยอีกอย่างเนี่ย แอร์ก็ไม่เปิด ทิชชู่ก็ไม่มี ไม่มีอะไรสักอย่างเลยอ่ะเฮ้ยเป็นคนขับรถภาษาอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
งั้นเดี๋ยวผมพาไปร้านใหม่นะครับ
เฮ้ยนี่แก บริษัทนี้จ้างคนขับรถอะไรมาก็ไม่รู้เนาะ
ใช่แก ขับรถก็เวียนหัว จะอ้วกอยู่แล้วเฮ้ย ไม่เตรียมอะไรสักอย่าง
นี่ เดี๋ยวฉันจะไปฟ้องให้มันโดนไล่ออกเลยคอยดู
ร้านนี้ได้ไหมครับ
เออ ร้านแบบนี้สิ ค่อยเหมาะกับฉันหน่อย เฮ้ย ไอ้แก่ อ่ะ แกเราไปกันไป นี่แกฉันหวังว่ากาแฟเนี้ยจะช่วยให้ฉันหายหงุดหงิดนะ
ใช่แก เจอคนขับรถแบบเนี้ยมันนั่งหงุดหงิดเนาะ
จริง
ขึ้นรถกันดีกว่า โอ้ย
เฮ้ย
ร้อน
นี่แกกี่โมงแล้วเนี่ย
อุ๊ยจะบ่ายแล้วแกเราต้องรีบไปแล้วอะ
อีกาแฟอะไรเนี่ยรสชาติห่วยแตกขนาดนี้เป็นคนขับยังไงเนี่ยไม่รู้จักศึกษาร้านกาแฟให้มันดีๆดูซินี่กี่โมงแล้วเนี่ยรีบไปเลยนะ เฮ้ย
สรุปไม่อร่อยเหรอแก
ไม่อร่อยเลยอะแก
นี่เราเสียเงินฟรีเหรอเนี่ย ร้อนก็ร้อน นี่แก แอร์เนี่ยเปิดได้แค่นี้เหรอ ร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ยเปิดให้มันแรงกว่านี้หน่อยได้ไหม
ขอโทษครับได้ครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มแอร์ให้นะครับ
โอ้ย ดีจังนะแก ดีนะลูกค้ากลุ่มเนี้ยคุยง่ายดี
ใช่แก
กลับกันเถอะ เสร็จสักที
อืม
แต่ก่อนกลับอ่ะ ขอเติมลิปสักหน่อยนะ
เออใช่ฉันก็ด้วยแก เอ้า รออะไรขับรถไปสิโง่
เรื่อง
ขอโทษครับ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 
โอ้ย
ไอ้แกขับรถภาษาอะไรวะเนี่ย ใครสอนให้มึงเบรกแบบนี้อะฮะ
แล้วดูสิเนี่ยฉันกับเพื่อนฉันต้องแต่งหน้าใหม่เนี่ยลงไปเลยนะขับรถไม่ได้เรื่องเลยเดี๋ยวฉันขับเอง
ลงไปเลย ลงไปเลย
ไป
ขอโทษครับ
เอ้า รถบริษัททำไมมาจอดอยู่ตรงนี้อ่ะ แล้วสองคนนั้นไปยังไงเนี่ย เอ้า นี่เธอสองคนขับรถฉันมาได้ไง
อะไรนะคะ นี่รถท่านประธานเหรอคะ
ใช่ แล้วหน้าพวกเธอสองคนไปโดนอะไรมาเนี่ย
อ๋อ ก็คนขับรถน่ะสิคะ เบรกรถกระทันหันอ่ะ ก็เลยเป็นแบบนี้อะค่ะ
คนขับรถเหรอ
ใช่ค่ะ ก็คนที่แก่ๆหน่อย ผมน้อยๆ ที่เป็นผู้ชายอะค่ะ
แถมไม่พอซื้อบื้อด้วยนะคะ
ผมน้อย
ใช่ค่ะ ขับรถไม่ได้เรื่องเลยนะคะ ไม่รู้อะไรสักอย่าง น่าเบื่อจริงๆเลยค่ะ
ๆเอ้า คนนั้นน่ะเหรอที่พวกเธอว่า
ใช่ค่ะ คนนั้นเลยค่ะ
คนนั้นมันสามีฉัน
ฮะ ผัวท่านประธาน เออ เขาไม่ใช่คนขับรถเหรอคะ แล้วนี่ไม่ใช่รถบริษัทเหรอคะเนี่ย
รถบริษัทอยู่นี่ นั่นน่ะรถฉัน
แก ทำไงดีอะ
ฉันจะไปรู้ไหมล่ะ ด่าอะไรไปบ้างแล้วเนี่ย
นี่พวกเธอด่าสามีฉันด้วยเหรอ
ด่าไว้เยอะซะด้วยสิ
แล้วนี่ทำไมคุณแต่งตัวแบบเนี้ย
ก็ผมไปทำธุระมา เห็นว่าคุณรับพนักงานใหม่มา2 คน ผมเลยทดลองใจให้ไง
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถามไอ้2 คนนี้ดูสิ
ถ้าสามีฉันพูดขนาดนี้แล้วอ่ะแสดงว่าไม่ได้เรื่องทั้งสองคนสินะ
มารยาทก็ไม่มี แถมชอบดูถูกคนอื่น
ฮะ ดูถูก พวกเธอสองคนเป็นแค่พนักงานฝึกหัดมันก้าวร้าวขนาดนี้เลย งั้นพวกเธอสองคนคงไม่เหมาะกับองค์กรของเราหรอก ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป เธอสองคนไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีกฉันไล่พวกเธอออก
ไล่ออกไล่ออกเลยนะคะ
ท่านประธานคะ
ไปค่ะ
ท่านประธาน
ท่านประธานคะ
แกนั่นแหละโอ๊ย ต้องหางานใหม่อีกแล้ว